กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมันนี้ก็ออกมาให้มาหน้าเนาะ บ่าวจรก็ไม่ได้ออกหน้ามาหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิมาเบิ่งปลาในโต่งพี่น้องเอ้ยพ่อมันบ่ได้ใส่ไฟเนาะ เพราะว่าโต่งมันขาด ฝนลงมิดเลยพี่น้องเอ้ย พี่ไก่พ่อมันใส่ก็ได้หลายอยู่ได้พี่น้องปลากะ ปีนี้บ่ได้ใส่เนาะนี่เฮ็ดแต่ห่างเก่านี่ อ๋อ ปลาเด้มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ปลาขอน้อยปลา ขาวเนาะ ได้เพิ่นบ่ได้ใส่พี่น้องปลาไปมาหลายๆนะ ช่วงฝนตกลิ้นเนาะ บ่มีแนวมา ดักมาโต่งใส่พี่น้อง โต่งเก่าเพิ่นก็มันขาดมันยัง ปีนี้บ่ได้กินปลาเลยพี่น้อง ไหลลงไปห้วยลงห้องหมด แต่เสียดาย น้องแพรวมันก็มาเก็บหอยพี่น้องฮะก็ขึ้นไป เก็บหอยเก็บผักกระแยง ปจอนก็มาจอบเบิ่งให้เบิ่งหน้าพี่น้องเอ้ย จอบเบิ่งสวนมันเนาะ ตั้งแต่ฝนตกมากะ บ่ได้ออกมาเลยนากะ ทางมันยากไงพี่น้องเอ้ย น้ำห้วยก็มากเนาะรถขับมาบ่ได้ ออกมาลักสามสิบห้าทาง อ่า คำสว่างประทางมันก็ไกลแน่ทางก็ยากหน่อยเนาะ ทางมันเป็นตมเป็นอย่างพี่น้องเลย อันนี้ก็เลยออกมา จอเบิ่งสวนมันเนาะพี่น้องยันว่ามันบวมมันยัง ฝนตกลงมาใส่ จอนก็มาง่ายงัวเนาะ สบายดีอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเลย วันนี้ก็ออกมาให้มาหน้ามายามโต่งปลาพี่น้อง เมื่อวานนี่บ่อจอนใส่ไว้เนาะ อ่าฮะ โต่งปลาขาดพี่น้องบ่อจอนมายิบมาตาบใส่มาลองใส่ลองเบิ่งพี่น้อง เผื่อปลามันถึก อ่าก็สิมายามเบิ่งพี่น้องเลยใส่ไว้แต่เมื่อวานนี้พุ่นละ เมื่อวานนี้ใส่กับบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะฝนตก นี่ก็ออกมาให้มาหน้าคนเดียวพี่น้องพอ กับแม่เพิ่นเข้าไปในบ้าน น้ำกับ ปลาในน้องกับไปบ่แม่นน้อย เสียดายพ่อเพิ่นบ่ได้ใส่ไว้ ช่วงฝนตกพี่น้องเอ้ยถ้าใส่ไว้ก็น่าสิได้ ได้หลายปลา ปลาลงห้วยลงห้องครับ ไปบ่แม่นน้อยพี่น้องเอ้ย บ่จอนใส่อ่า โต่งน้อยๆเนาะผู้ไปใส่ไว้อยู่บน อ่า ปากห้องปากห้วยผู้ บ่ได้ใส่บนพ่อเพิ่นใส่ไว้ดอก ตรงเก่าก็ มีอยู่พี่น้องเอ้ย พอหักบ่ได้ พอเพิ่นหักบ่ได้ใส่ไว้เนาะ มันก็บ่ได้ขาดลายปานใดดอก ถ้าเพิ่นใส่ก็น่าสิได้ลาย ไปมุม ลองไปย้าเมืองพี่น้องเพื่อว่าหมาน จะว่าไปกับน้ำนะบ่จัก ตกปลาบ่จอนกะ อ่าไม่ได้ มียัง ขังยังตันไว้ไปน้ำน้ำนี่แหละปลา เอาพี่น้อง นี่เป็นห้างโต่งเก่าพ่อเพิ่นเนาะ ปลาปลาหัวซ่องอยู่พี่น้องเลย บ่จอนทางบ่ได้ใส่ลาดไว้นี่นี่ ผู้บ่จอนใส่อยู่ผู้ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง ว่าสิมาหรือบ่ จะว่าไปกับน้ำแล้วบ่จัก เห็นปลามันบืดมันขึ้นลายพี่น้องก็เลย ลองใส่ลองเบิ่ง เป็นอะไรโถงเฮา เออเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ ไปกับน้ำเลยพี่น้องเลยโอ้ เห็ดแนวข้างไว้กับไปเบิดใบตองน้ำสู่ไป เฮ้ ปลาถือกันแล่นกลับเบิดแล้วปะจัก <laughs> ได้กินอยู่บ่เนี่ย ถือทางมาใส่คักแน่ ผดไม้ยังแต่ข้างเดียว เดี๋ยวลองยามมึงก่อนพี่น้องเอ้ยมานบ่ ยามมึงก่อนพี่น้องเอ้ย เจ้ามีแต่ปลาตองปะจัก ปลาน้อยถือก็รอดเบิดแล้วนั่นนี่ จะกินอยู่บ่เนี่ย บนนี้หน้ามันไล่ค่อยพี่น้องเอ้ย ถ้าปลาถือก็เล่นกลับเบิด ตัวนี้มันก็สั่นเนี่ย โตกมันก็อยากห่างเนี่ยพี่น้องไอ้ตามันห่างเนี่ยปลาซิวปลาขาวปลายังถือกับรอดเบิด มุม เอาอย่างมุม โอ้มีแต่ปลาตอง บ่ได้กินพี่น้องไอ้โตกบ่จร ปลาถือกันเล่นครับจะได้ลื้อเลยพี่น้อง มีแต่ปลาตองมีแต่บักหอย เออมาได้มาได้ ลื้อก่อนพี่น้องเลย กินดอกมาเนี่ย แต่กับน้ำกับหยังเบิดเลย มีแต่ปลาตอง ไปกินบ่ได้กินแล้วเนี่ย มาลองใส่รัดไว้บนน้ำไหลนะพี่น้องเอ้ย คิดว่ามันสิถือเนาะบ่ถือซ้ำ โอ้น้ำกัน ปลาขึ้นปลาบืนก็ลงเบิดแล้ว หัวฝนก็ตกหลายมื้อเลยเนาะ ปลาตามไหนาตามหนองก็ลงห้วยลงห้องเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ก็บ่ได้ดอกเนาะ เบิ่งดูปลาตูงเฮา แต่มักหอยพี่น้องเอ้ย ได้แต่หอยนี่ ปลาลงเบิดแล้ว หาเลาะเบิ่งหอยเพราะว่าน้องแพรวเพิ่นก็ มาเลาะเก็บเนาะ ว่าเพิ่นได้หลายส่ำใด ปลาข้อปลาดุกก็สิไปเบิดแล้วในหนองนี่สิบ่เหลือดอก หอยก็บ่ค่อยมีเนาะ ปีนี้บ่ได้กินปลาลี่ปลาต้อนน้ำหมูเลยพี่น้องเอ้ย โต่งบ่ชอน โต่งขาดเนาะยิบเอาพี่น้องยิบเอามา ลองใส่รัดเบิ่งลองเบิ่งหัวปลามันถือ ใส่กระบอกถือ ถือแต่หอย เขาหน้ายอดครับอยู่นี่เออบริกินพี่น้องเลยบริกินบริเกี่ยวดอกแถวนี้ มันบกงามเนาะ ดีได้บ่ดำใส่แถวนี้ ถ้าดำใส่แถวนี้บ่ได้กินซ้ำพี่น้องไอ้น้ำผัดไปเบิดเนาะนี่เห็นแต่ หอยน้ำ ปีแต่เก่ากับสีดำเบิดแถวนี้ ปีนี้บ่ได้ดำใส่ เข้าหน้ายอดเขาก็ไข่แน่แต่ซองไห้นี่แหละพี่น้อง ซองไห้นี่ไข่แน่หูเนาะไห้หุ่นกัน ปีนี้บ่ได้ใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาเลยตาม หาตามไห้นา ฝนตกน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย มันบ่จอนกับบวมเบิดพี่น้องเอ้ยส่วนมันกะ มาของเช้านี่ก็มา ตักดินใส่พี่น้องตักดินใส่ ต้นมันใส่คูมันบางต้นก็ล่ม ต้นก็บวมเน่าน้ำก็มี อ่า ฮอดยามขายนี่สิได้สำใดเด้เนาะ มันกำลังขึ้นงาม ฝนตกมาใส่บวมเบิดพี่น้อง ฝนก็ตกอยู่คุมือเนาะจักยามใดสิหยุดตก ออกนามายามปลาโต่งก็บ่ได้ซ้ำพี่น้องไงว่าสิได้พอปิ้งพอต้มก็บ่ได้เนาะ เอาแล้วพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อไปพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี